ใบเริ่มเน่าแล้ว จะรอดไหมเนี่ย กบดินเยอะเกินไป เราก็เลยทำการเอาดินออกนะคะเพื่อนๆ เรากบดินเยอะไปตรงถึง ครึ่งใบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยทำให้เขา เริ่มมีอาการใบเน่า แต่ว่าเขามีหน่อมากเลยนะคะเพื่อน เห็น เขามีหน่อมาแล้วขาวๆ เนี่ยหน่อขาวๆแล้วนะคะ แต่ว่าใบแม่เขา ตรงโคนใบตรงสีชมพูเข้มๆนะคะเพื่อนๆ เขาเริ่มเน่าแล้ว เราก็เลยทำการเอาดินออก แต่จะทันไหม จะรอดไหม เราต้องมาดูกันค่ะ จะได้สวยด้วย